เห็นด้วยสิ ตอนนี้นะครับเราจะรักษาไก่ ไก่คือเป็นหวัดแล้วก็ตาบวม หน้าบวมนะครับ อันนี้ตาเกือบบอด วิธีการรักษาของเราก็ไม่ได้ยากนะครับ อันนี้เป็นน้ำเกลือนะครับ น้ำเกลือ น้ำเกลือใส่สำลีชุบสำลีให้ชุ่มๆ เช็ดล้างก่อนนะครับ เช็ดล้างก่อน เช็ดล้างเสร็จเรียบร้อย แล้วก็หยอดตามันนะครับยาหยอดตานี้ใช้ยาหยอดตาคนนี่เดี๋ยวครับ ตัวไหนรอดก็คือรอด หยอดตาไปเลย อันนี้หยอดตาไก่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ฉีดวัคซีนครับ ฉีดวัคซีน แทงเข้าไปที่กล้ามเนื้อนะครับ แทงที่เข้ากล้ามเนื้อ แทงที่ปีกก็ได้ที่ปีกที่มีกล้ามเนื้อ นะครับ แล้วก็ กรอกยาแก้อักเสบนะครับ ลดอาการอักเสบ นะครับ เสร็จ เสร็จเรียบร้อย